สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนเช้านะครับเนาะ บรรยากาศก็สดชื่นนะครับ ภายใต้ความสงบแนวนี้เนาะครับเนาะ อยู่ภายใต้การดูแลของทหารนะครับ ที่แลกมาด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยชีวิตของทหารนะครับ ปกป้องชาติ ฉะนั้นนะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็ต้องซอยกันนะครับ ซอยกันหาข้อมูลข่าวสารซอยกันเนาะ ช่วงนี้นะครับว่าส่งน้ำมันมั่งหยังมั่งนะครับ ไปทางฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาว ผลท้ายมันสิไปเขมรคือเก่าหรอก เพราะว่าเบิ่งอาการนะครับ เบิ่งอาการตามสันนิษฐานคือ เส้นทางปกติรถน้ำมันมันก็ไปส่ง แต่มันบ่เคยหลายปานนี้ รถส่งของมันก็ไปส่ง แต่มันบ่เคยหลายปานนี้นะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็ซอยกันเบิ่งซอยกันนะครับ ที่สำคัญก็คือหาต้นตอว่าผู้ใดไปส่งนะครับ บริษัทใดผู้ใดไปส่งเนาะ เบิ่งซอยกัน ถึงประชาชนเฮาสิเฮ็ดหยังบ่ได้ เฮาก็เก็บข้อมูลเอามาวิจารณ์ในสื่อโซเชียลครับ ซอยกันกดดัน เพราะว่าเฮาต้องซอยเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ เฮาต้องเป็นกำลังหนุนให้เจ้าหน้าที่ทหารเนาะครับ ทหารนะครับ อยู่แนวชายแดนนะครับ ยิงกันแทบเป็นแทบตายนะ มีการเสียชีวิตเนาะ เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเขาแลกเอาไว้เนาะ แต่ทางพี้เพิ่นมาเฮ็ดแนวนี้ อ้างโน่นอ้างนี่เนาะ คนพวกนั้นมันเห็นแก่เงินนะครับ ฉะนั้นนะครับ เฮาต้องเบิ่งซอยกันครับพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งซอยกัน ตราบใดที่บ่มีเสียงประชาชนสนับสนุนนะครับ เจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็ปฏิบัติงานลำบาก บอกตรงผู้น้อย ผู้เขาเจ้าอยากปฏิบัติหน้าที่เขาเจ้าก็ปฏิบัติลำบากนะครับเนาะ เรื่องบ้านเมืองนะครับ ความมั่นคงของบ้านเมืองนะครับ ถามว่าเฮายุ่งได้บ่ มันต้องออกมาซอยกัน พี่น้องประชาชนต้องออกมาซอยกัน ถ้าเฮาบ่ออกมาซอยกันนะครับเนาะ ผลสุดท้ายมันก็มีการครอบงำ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนี่ปฏิบัติงานลำบากครับ เพราะว่านายสั่งมา นายโน่นนายนี่สั่งมามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ แต่ว่าคันมีภาคประชาชนซอยเหลือกันนี่มันปิดบ่ได้ บ่มีไผกล้าเสี่ยงดอก ฉะนั้นทุกภาคส่วนนะครับ เฮาต้องซอยกันเนาะ ถ้าเฮาบ่ซอยกันนะ จำไว้อย่างเดียวครับ บ้านเมืองบ่รอด หมู่เฮาก็บ่รอดคือกัน ฉะนั้นเฮาอย่าไปคิดว่าหลบทำเสือไปเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาแทน บ่แม่น เฮาต้องดาหน้ามาซอยกันนะครับเนาะ เอาง่ายๆ ใช้ชีวิตเฮาเป็นปกติเนาะ ใช้ชีวิตเฮาเป็นปกติ อ้าว คืออย่างผมจั่งซี้ครับ ไปซื้อของที่ช่องเม็ก ผมก็ต้องเห็นผิดสังเกต ผมก็ต้องถ่ายรูปลงคือกันนะครับเนาะ หลายๆ คนคือกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไอ้พวกทัวริ่งแหน่ พวกซื้อของแหน่ พวกไปหาซื้อของ ขนส่งของแหน่ เฮาต้องซอยกัน โอ้ รถอิหยังหลายผิดสังเกตเนี่ย เฮาต้องประจานซอยกันครับ เบิ่งซอยกันนะครับ พอมีเสียงหนึ่งแล้วก็แห่ขึ้น แห่ขึ้น เดี๋ยวก็ได้รับการแก้ไขเองเนาะครับเนาะ ฉะนั้นเฮาต้องเป็นกองหนุนนะครับ เป็นนักรบกองหนุนให้กองทัพเฮา เพื่อปกป้องบ้านเฮาเมืองเฮานะครับเนาะ คืออย่างผมอยู่นี่มันก็ห่างแนวชายแดนเยอะ นี่ก็มีความสงบสุขนะครับ มีความสุข ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีไฮ่มีนาอยู่นะครับ บ่ได้เดือดร้อนหลบลูกปืนเนาะ ต่างกันกับพวกอยู่ชายแดนเนาะ อยู่ชายแดนเขาเจ้าต้องถิ่มอาชีพเนาะครับเนาะ ว่าง่ายคืออย่างพวกยางเขาเจ้าก็บ่ได้กรีด พวกชาวสวนก็บ่ได้กรีดยาง ชาวไร่ชาวนาข้าวก็บ่ได้เกี่ยวจั่งซี้ล่ะ บางคนก็ปลูกพืชปลูกหยังพอเลี้ยงชีพ ไปมาบ่ยังหยังครับ เบิดโตครับ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เนี่ยคืออยู่ในสภาวะสงคราม บาดมีอีกพวกหนึ่งว่า อ้าว ขายน้ำมันให้เขา อันโน้นนี่เขาเห็นแก่รายได้ทั้งนั้นน่ะ มัน เฮาสิว่าแนวใด เฮาก็ต้องซ่อยกันเบิ่ง ถ้าถามว่าเจ้าหน้าที่เขาเจ้ารู้จักเบิดน่ะ รู้เบิดนะครับ แต่ว่าคันมันใหญ่เกินเขาเจ้า ถ้าบ่มีเสียงสนับสนุนจากประชาชนจั่งซี้ เขาเจ้าก็ปฏิบัติงานลำบากเนาะ ฉะนั้นก็เสียงประชาชนนี่สำคัญนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ